สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนอยู่กับช่องแป๊ะสะพานบุญนะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวร้านอาหารครัวบ้านยายนะครับ ที่มีเพื่อนๆได้แนะนำไว้ และทางร้านได้ลงในกลุ่ม บ้านฉันหนองบุญมาก ร้านนี้ครับ นี่นะครับพอเข้ามาก็จะเจอร้านสีส้มๆนี่นะครับเอาโดดเด่นนะครับมีป้ายบอกว่าครัวบ้านยายครับนี่ครับ จะมี2โซนนะครับ ด้านในก็จะเป็น นี่ฮะเป็นมุ้งลวดฮะโอ้โหชอบมากๆครับ ชอบไอเดียนี้มากๆที่เป็นมุ้งลวดหมดเลยนะครับ คลุมทั้งหมดเลย นี่ครับ เราก็จะเข้ามานั่งด้านในนะฮะ ชอบมากๆครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาถาม ว่าทำไมได้ไอเดีย แล้วทำไมชื่อร้าน ต้องชื่อนี้ครับโอ้โหแต่บอกว่าสุดยอดครับไอเดียนี้ฮะกันแมลงวันครับ ไม่มีแมลงเข้ามาสักตัวครับนะครับโอ้ ร้านสะอาดนะครับต้องมีทั้ง2โซนนะครับโซนด้านในและโซนด้านนอกนะครับ ใครจะนั่งซุ้มด้านนอกก็จะมีซุ้มให้นั่งด้านนอกนะครับนี่ครับ เนี่ยครับจะเป็นซุ้มด้านนอก ถ้าใครอยากนั่งด้านนอกก็นั่งได้นะครับ จะมีโต๊ะกลางแจ้งแล้วก็มีซุ้ม แต่เราจะมานั่งด้านในนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเราจะมีการคุยกับเจ้าของร้านอีกหน่อยนึง จนเราก็จะทำการดูเมนูสั่งอาหารมาลองชิมดูนะครับนี่นะครับ เมนูมีหลากหลายมากครับ เมนูมีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราทำการสั่งแล้วอันนี้นะครับ แม่ครัวนะครับ ไม่ใช่ยายนะครับ ตกใจครับ ทำไมยายถึงสวยจัง เป็นพี่สาวครับไม่ใช่ยายครับนี่นะครับโอ้โหสวยมากๆ เดี๋ยวเราทานเสร็จเราจะได้มาคุยกันหน่อยนะครับนี่ครับ เรา
โอ้กินเกลี้ยงถาดเลย
ทานเสร็จกันแล้วนะกะเพราถาด2ถาดนะครับโอ้โห
สองคน
ตามธรรมเนียมนะครับ เราจะต้องมาถามชื่อร้านว่าทำไมมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ
มา อยู่บ้านแม่ยายบ้านยายบ้านแม่ตะกี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมาที่นี่แม่เฒ่าแล้วก็เลยกลับมาดูแลแม่ก็เลย
อ๋อ
เป็นบ้านแม่เนาะบ้านแม่ก็เท่ากับเป็นยายบ่ล่ะเขาก็เอิ้นว่ายายจังซี่แหละบ่แม่นเฒ่าบ่แม่นผู้เฒ่าเด้ <laughs> มาอยู่บ้านยาย
มันครัวบ้านยายแล้วก็เลยงงไง
อือหือ บ่ฮู้จะตั้งชื่อร้านอีหยังอะนะพอดีมาอยู่บ้านยายก็เลยเอาไปครัวบ้านยายก็แล้วคนอยู่นี่ค่ะ
อ่า คนอยู่นครแรดเลยเหรอ
โดยกำเนิดอยู่นี่โดยกำเนิด มาที่นี่ก็
อ๋อ
ไปมีครอบครัวอยู่กรุงเทพ มาที่นี่ก็
อ๋อ
แม่เพิ่นเฒ่าแล้วเขาก็เลยออกจากบริษัทก็มาเบิ่งมาอยู่เป็นหมู่แม่จังซี่ เห็นบ่ผู้เฒ่าย่างไปนั่นแหละแม่ค่ะ
เออ อ๋อแล้ว
แม่แล้วก็มีรายได้แล้วปลูกผักขายซุมื้อ
อืม
สะระแหน่ ชะอมเพียนั่นน่ะถุงผักเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาเอาน่ะเห็นบ่นั่นเพิ่นก็ส่งตลาดซุมื้อซุมื้อเพิ่นมีรายได้
อ๋อ เออ แต่ผมชอบอันนี้มากเลยเนี่ยไป
กระทึบนะแบบลูกค้ามาบางทีเห็นมันก็เอ้าร้านปิดบ่คือเขามีอันนี้น้ำเป็นพวกปลาหนึ่งแมงวันมันมัก
เออ เนี่ย
ก็เลยต้องเพราะว่าปลามันนี่เขาเอาขี้ไก่มาลง
ตึงเออ อ่า ป่ามันใช่แมงวันเยอะมาก
เอาขี้ไก่มาลงมันก็เลยหลาย
เออ เนี่ยเราไม่เห็นกันเลยเออดีมากเลยไอเดียดีมาก
อืม
เออ
จังซี่แหละบ้านนอกบ้านนอกอย่างเขาอยู่บ้าน
เออ
เฮาเองบ่ได้เสียค่าเช่า ขายก็เพิ่นๆไปแม่นบ่ล่ะ
เออก็นั่นล่ะ
บ่ได้ขายแบบร่ำรวยดอก
ได้
ขายแบบ
ก็ดีอืม
เพิ่นๆ
นี่แหละ
คอยเชียร์เนี่ยเด้อบาครัวบ้านยายทำเองเสิร์ฟเองสูตรเว้าก็เว้าก็เว้าเนาะสูตรตามใจฉันคันเฮาแซ่บ
เออ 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 เออ
ก็ลูกค้าก็สิแซ่บกับเฮานะคิดจังซี่
เออก็ดีอะ
บ่มีสูตรดอกเอ้ยว่าสูตรตามใจฉันน่ะนะบ่มีสูตรตายตัว
เออ เออ
อือหือ โอ้ยโชคดีหลายมาเจอยังว่าโอ้ยคือมาคุ้นหน้าคักแท้เนาะจะถามอยู่นางมองอยู่เด้
เออ
แม่นบ่เนาะแม่นบ่เนาะจะทักอยู่โอ้ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณพี่สาวนะครับที่ได้เล่าความเป็นมาเป็นไปของร้านและชื่อร้านว่าทำไมต้องชื่อครัวบ้านยาย สำหรับครัวบ้านยายนะครับ ก็มีทำอาหารกล่องด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจทำอาหารกล่อง หรือจะมานั่งทานที่ร้านก็ได้นะครับอยู่ติดถนนใหญ่ ไปมาสะดวกนะครับ ขอฝากพี่น้องที่ผ่านมาผ่านไปบริเวณ ตำบลหนองหัวแรดนะครับก็สามารถเข้ามารับประทานอาหารได้นะครับตรงนี้นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ร้านอาจจะดูครึ้มๆเหมือนไม่เปิดครับแต่ว่าเปิดนะครับเนี่ย ร้านอาจจะดูครึ้มๆหน่อยแต่ว่าเปิดร้านทุกวันนะครับ และขอฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฟซแปะสะพานบุญด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แปะนะครับ คลิปหน้าเราจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีเงินเหลือกินเหลือใช้มี โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ